สวัสดีครับ เปิดโลกกับกฤษวันนี้จะพาไปรู้จักกับประเทศคาซัคสถานนะครับ คาซัคสถานมีชื่อทางการว่าสาธารณรัฐคาซัคสถาน เป็นรัฐข้ามทวีปที่ตั้งอยู่ในภูมิภาคเอเชียกลางและกินพื้นที่บางส่วนของยุโรปตะวันออก มีพรมแดนติดต่อกับประเทศรัสเซียทางทิศเหนือและตะวันตก ติดต่อกับประเทศจีนทางทิศตะวันออก ติดต่อกับประเทศคีร์กิสถานทางตะวันออกเฉียงใต้ ติดต่อกับประเทศอุซเบกิสถานทางทิศใต้ และติดต่อกับเติร์กเมนิสถานทางตะวันตกเฉียงใต้ เมืองหลวงคืออัสตานา โดยมีอัลมาเตอเป็นเมืองหลวงเก่าจนถึงพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบ คาซัคสถานเป็นประเทศไม่มีทางออกสู่ทะเลที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก เป็นประเทศที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในกลุ่มโลกอิสลาม และใหญ่เป็นอันดับเก้าของโลก มีประชากรประมาณ สิบเก้า ล้านคน ถือเป็นประเทศที่มีความหนาแน่นประชากรต่ำ คือน้อยกว่า หก คนต่อตารางกิโลเมตร ดินแดนของคาซัคสถานเป็นถิ่นอาศัยของชนเผ่าและอาณาจักรเก่าแก่มาตั้งแต่อดีตกาล ชาวซิธเคยปกครองดินแดนแห่งนี้ตั้งแต่สมัยโบราณ ก่อนที่จักรวรรดิอะคีเมนิดจะเรืองอำนาจและขยายอาณาเขตจรดดินแดนทางใต้ กลุ่มชนเตอร์กิกซึ่งเป็นชนเผ่าเร่ร่อนที่สืบเชื้อสายมาจากราชวงศ์เติร์กเข้ามาตั้งรกรากประมาณช่วงต้นคริสตศตวรรษที่ หก จักรวรรดิมองโกลภายใต้การปกครองของเจงกิสข่าน เข้าปราบปรามและยึดครองดินแดนในคริสตศตวรรษที่ สิบสาม ตามด้วยการยึดครองดินแดนส่วนใหญ่ในรัฐข่านคาซัคในคริสตศตวรรษที่ สิบห้า ซึ่งได้กลายเป็นอาณาเขตของคาซัคสถานยุคใหม่ในเวลาต่อมา ในคริสตศตวรรษที่ สิบหก ชาวคาซัคซึ่งเป็นหนึ่งในชนกลุ่มย่อยของกลุ่มชนเติร์กเข้ามาตั้งรกราก และแยกตัวออกเป็นสามกลุ่มย่อยที่เรียกว่าซุส การตั้งถิ่นฐานของพวกเขา รุกล้ำเขตแดนของรัสเซียตลอดคริสตศตวรรษที่ สิบแปด ก่อนที่ชาวรัสเซียจะตอบโต้ด้วยการรุกล้ำบริเวณทุ่งหญ้าคาซัคและยึดครองดินแดนทั้งหมดก่อนผนวกเข้าเป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิรัสเซีย ในช่วงกลางคริสตศตวรรษที่ สิบเก้า และปลดปล่อยทาสทั้งหมดที่ถูกชาวคาซัคจับตัวมา การปฏิวัติรัสเซียและสงครามกลางเมืองรัสเซียนำไปสู่การจัดระเบียบการปกครองในดินแดนอีกหลายครั้งในพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ดินแดนทั้งหมดกลายเป็นสาธารณรัฐสังคมนิยมโซเวียตคาซัค ภายใต้สหภาพโซเวียต คาซัคสถานถือเป็นสาธารณรัฐของสหภาพโซเวียตแห่งสุดท้ายที่ประกาศเอกราชระหว่าง การล่มสลายของสหภาพโซเวียตระหว่างพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ คาซัคสถานถือเป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจและการเมืองในภูมิภาคเอเชียกลาง โดยถือครอง จี ดี พี เฉลี่ยถึงร้อยละ หกสิบ ของทั่วทั้งภูมิภาค รายได้หลักมาจากอุตสาหกรรมส่งออกน้ำมันและก๊าซ รวมทั้งมีทรัพยากรแร่ธาตุจำนวนมาก คาซัคสถานเป็นสาธารณรัฐซึ่งปกครองในระบอบประชาธิปไตยโดยนิตินัย อย่างไรก็ตาม องค์กรสิทธิมนุษยชนอธิบายว่า รัฐบาลคาซัคมีการปกครองแบบเผด็จการ และมีสิทธิมนุษยชนในระดับต่ำ คาซัคสถานถือเป็นรัฐเดี่ยวที่เป็นสังคมพหุนิยมทางวัฒนธรรม และได้รับการจัดอันดับทางดัชนีการพัฒนามนุษย์สูงสุดในภูมิภาค คาซัคสถานเป็นสมาชิกของสหประชาชาติ องค์การการค้าโลก เครือรัฐเอกราช องค์การความร่วมมือเซี่ยงไฮ้ สหภาพเศรษฐกิจยูเรเซีย องค์การสนธิสัญญาความมั่นคงร่วมกัน องค์การว่าด้วยความมั่นคงและความร่วมมือในยุโรป องค์การความร่วมมืออิสลาม องค์การรัฐเติร์กและองค์การวัฒนธรรมเติร์กระหว่างประเทศ ภูมิศาสตร์ ด้วยพื้นที่ สองจุดเจ็ด ล้านตารางกิโลเมตร คาซัคสถานจึงเป็นประเทศที่ใหญ่ที่สุดอันดับ เก้า ของโลก โดยมีขนาดพอๆกับภูมิภาคยุโรปตะวันตก เมืองใหญ่ของประเทศได้แก่อัสตานา เป็นเมืองหลวงตั้งแต่เดือนมิถุนายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด อัลมาเตอ อดีตเมืองหลวงเคยเป็นที่รู้จักกันในชื่ออัลมาอาตา และก่อน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบ ในชื่อเวียนี คาราคันเดอ ลักษณะภูมิประเทศแผ่ขยายจากตะวันออกจดตะวันตกตั้งแต่ทะเลสาบแคสเปียนจนถึงแอ่งทาริม และเทือกเขาอัลไต และจากเหนือจดใต้ตั้งแต่ที่ราบไซบีเรียตะวันตกจนถึงโอเอซิสและทะเลทรายของภูมิภาคเอเชียกลาง ลักษณะภูมิอากาศเป็นแบบภาคพื้นทวีป มีฤดูหนาวที่หนาวเย็นและฤดูร้อนแห้งแล้งและกึ่งแห้งแล้ง ความยาวของพรมแดน รัสเซีย หกพันแปดร้อยสี่สิบหก กิโลเมตร อุซเบกิสถาน สองพันสองร้อยสาม กิโลเมตร จีน หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบสาม กิโลเมตร คีร์กิสถาน หนึ่งพันห้าสิบเอ็ด กิโลเมตร และเติร์กเมนิสถาน สามร้อยเจ็ดสิบเก้า กิโลเมตร แม่น้ำและทะเลสาบสำคัญได้แก่ ทะเลอารัล แม่น้ำอีลี แม่น้ำอีติส แม่น้ำอีชิม ทะเลสาบบัลคัช ทะเลสาบไซซัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกับทางช่องด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับ